SniPerGod ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
อ่ะพร้อม ลุย
Mission. Get ready.
เลย
แตกด้วยเพื่อนแรงสูง
ดูเด้อ
<laughs> เหี้ย
Here we go. เอ้ยเออต้องนี้ดิ โอ้มีแต่สกิลเทพๆว่ะ
โอ้โหของจริงเลย
4,000
ถ้ามันมีแต่ปืนนี้
ปืนไม่มีสักอันเลย
Move here to get armor. First blood.
เอ้าหายเรียบร้อยกูมาไม่ทัน
The revived flight will arrive in 1 minute.
ไหนวะ
Engaging the enemies.
ของ กู
Enemy down.
เอาเลย
Enemy down.
เก็บข้างบนก่อน แล้วลองเช็คก่อน อยู่ไหนวะ
Chip terminal is almost ready.
ไปแล้ว
คน
อยู่ไหนวะอยู่ข้างบนไหนเดี๋ยวกูไปหา
เดียว
The safe zone is collapsing.
เดียวมีตัวเดียว
Move here to get armor. Thanks. Got it.
เก็บไงวะ อ๋อไอ้ที่มันคือเมื่อกี้สิ
ฆ่าได้หนึ่งแล้วเว้ย
อันนี้หนึ่งเหรอ จริง เป็นไม่ได้ อืม
Thanks. Got it.
ต่อไปที่
Changing mag. The airdrop is coming. Changing mag, cover me.
มาสามมาสาม ตัวอีกตัวอีกตัว
The revived flight will arrive in 1 minute.
นะอยู่นะไอ้ตัวนึง
Engaging the enemy. Engaging the enemy.
โอ้ย เอ้ยกูได้วะ
Move here to get armor. Thanks. Got it. Airdrop has been delivered.
อันนี้คือกรอบอะไร เนี่ย อ๋อ สาม ขึ้นสามครั้งสินะ มาสิครับ ไม่ใช่น่าเป็นชีวิตไม่ใช่กู
Reloading.
เฮ้ยเข้าวงไป
The airdrop is coming.
คนตรงไหนวะ นี่คือไหน
อ่า
เรียบร้อย
ดีแล้ว
มันมีรถอยู่เราไม่มีเราต้องวิ่งก่อนวิน
โอ้โหตายแล้ว
รถนั่นเลยแค่คนเดียวเราต้องวิ่งแล้ว
Airdrop has been delivered.
โอ้ยเยี่ยวิ่งโอ้ยเหี้ยวงเรือจังวะ
ดูที่มันนั่งอย่างชิวไอ้เหี้ย
The revived flight will arrive in 1 minute.
มึงไปขี่ไปหารถเลยนะ
โอ้ย
ไปไล่วินก่อนกูจะถึงแล้ว ไอ้วินก่อน จะถึงอยู่แล้วเนี่ย ไปเลยกูจะวิ่งจะถึงอยู่แล้ว
เดี๋ยวเพื่อนพวกโอ้ย เฮ้ย เกมอยู่ไหมบ้าง
โอ้ยรถคันนี้วิ่งโคตรเร็วเลย
มันเข้ามาแล้วอ่ะ
The airdrop is coming.
อ่า เกือบ ตาย ขอป้อมไง ตายบ้านแล้วบอกว่านอนป้อม เว้ย สมองยังดีสมองยังดีปะ ดี น้อยอะ รีบเข้ามาเร็ว
นอนแล้วเนี่ย
รออยู่ มาสิมึงจักรยานกูเดินกันนะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวส่งครึ่งทางเลย
เออคนละครึ่งเดี๋ยวไอ้พวกเดินไป
แง่พวกเดินไป
เออ
นี่บ้านกูนะบ้านกู
หวยก็มี
The revived flight will arrive in 1 minute.
เออรออยู่ จะอ้วกกันเนี่ย
เดี๋ยว
<laughs>
มีคนนะมีคน
Engaging the enemy. Cover me. Reloading.
เฉยเลย
The safe zone.
เดี๋ยวเลย
รีบไปก่อนนะน้อง
The airdrop is coming.
The revived flight will arrive in 1 minute. Airdrop has been delivered. Move here to get armor. Thanks. Got it.
จบละ
เนี่ย
<laughs>
Half of the teams are eliminated. Skill chip ready for upgrade.
ข้างหน้าข้างหน้ามีข้างหน้ามี
The airdrop is coming.
อะไรข้างล่างนี่
เนี่ยตาม หมาไปตามหมาไปอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างเหรอ
นู่นต้นไม้นู่นนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้น ลงไปลงไปลงไปนั่นแหละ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 
Airdrop has been delivered.
ช่วยข้างบนแล้ว เรียบร้อยเสร็จกู เฮ้ยมีคนยิงว่ะตรงนี้เว้ย
The revived flight will arrive in 1 minute.
ไปเข้าวงเข้าวง
Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
เชี่ยเอ้ย ไกลเกิน สั่ง
Down to the last five teams.
กูเว้ยไม่ใครหรอก
The last revived flight will arrive in 1 minute. Only two teams left, getting close to victory.
อ้าวชนะเหรอวะ
ชนะเฉย
SniPerGod ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ